ตัวเยี่ยมรู้ช่างแม่เจ็บชีบหายในสัตว์เวลาคนพูดไม่รู้เรื่องจะเป็นแบบนี้ป้า รู้ไหมผมต้องการปลากระบอกที่ป่าชอดมาว่ะใช่แค่อยากจะย้อนเวลาไปวันเก่าๆเกล็ดบกล็ดบ เวลาจะใส่คอนแทคเลนส์ใส่แว่นนั่งเลยเฮียคุณไม่นั่งเกียนหรอกสังคมตั้งหากเฮะกู <c oughs> รู้ด่ากูรู้อยู่แล้ว <c oughs> ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยมึงอยู่ในเกมเกมเที่อะไรวะเกมเล่นกับเด็กเฮียนี่เอ้ยมึงเกาเด็กเฮียมั เวลาเจอครูที่โรงเรียนมึงไม่มีการบ้านนะซ่จัดคนอเมริกันดับสเต็ป is ah, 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 where Teru Molly m o อ้าวมึงทำเี้ยไรเนี่ยแม่งจิบที่ผายเลย เบื่อชิบหายเลยอึ่ออคุณโดนจับข้อหาอะไรครับเย็ดเป็ดแล้วคุณติดนานไหมครับไม่รู้เหมือนกันหครับไม่รู้เหมือนกันวะ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูตดให้ดมเมง่อเม้นไม่ได้ทำวิชาคณิตศาสตร์ 멀키퍼다리사이 빠졌군요. 문은 열려 있습니다. 문은 열려 있는데요. 여기서 No, dude. n o w a y Hey, s w e e t กับมาเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมผมรอคุณอยู่เสมอที่รักแม่คีดว่ะน้ำหวานตาสามสีอร่อยเฮียเยี่ยวแมวเละเยี่ยววัวสีดำ dịch yet ba Kid. Oh, free! Sick! Oh my god. Smack cam round two. <laughs> oh my god, watch this. <laughs> These badass kids in my room again. Get the hell out! <laughs> เวลาคนที่ชอบทักมายยยยยอาจะะพูดโโโ make had yourself like to We now live t าไ n ่มมีความสุขเวลาที่ทุกคนมองมาเชี่ยจริงเหรอวะเนี่ยโอ้โคตร่เต้นเลยว่ะอื้อ,อ,อแ๊ะ <c oughs> เวลาคุณได้เมนแหลกได้แม่งเอ้ยอ๋อเฮียอะไนะโอ้ยิ่งสุดยอดเลยเอะ วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของผมแต่ผมจะไม่อยู่บ้านผมจะไปดูโคโยเต้โอ้โอ้ Happy birthday you're adopted Happy birthday to you WOOOOO เจี๋ยเจี๋ยไอตำรวจตำรวจเอไอ no. Not Gaga. -ga. Ha, ha! why would I ever say Gaga? Ga -ga! Let's go! Hey! Yeah, champions! Holy, oh my god. What the? What's with all the rock and roll, buddy? We don't. Been in here for like 30 ตอนดยิบยาสีฟันเพื่อนผมจะกระโดดข้ามถังขยะนี่นะครับ

วิธีการใช้ถุงยางมองทีสบีไลช่ระวังหน่อยเบน <c oughs> oh, <no. S 2> ไม่ต้องห่วงหรอกเบนเดี๋ยวกูเลียเอง mm. <c oughs> Whoa, so Sorry, small. <laughs> Thank you. unicorn. <laughs> Chocolate syrup, please. Catch, man. All right. Can't touch this. เวลาจะใส่เกงเกงยีน